สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดออกค่ะ แต่ว่าก็ยังคงความหนาวเหมือนเดิมนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้นะคะ อุณหภูมิไม่ถึง 10 องศานะคะทุกคน ช่วงกลางวันนะคะ แต่ว่ามีแดดค่ะ ก็ทำให้อุ่นขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าความหนาวเย็นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เวลาแดดออกที่สวนหลังบ้านของสา เดี๋ยววันนี้สาจะพาทุกคนเข้ามาดูในบ้านผักกันค่ะ อันนี้เป็นกรีนเฮาส์ของสานะคะ กรีนเฮาส์ ความกว้างอยู่ที่ 8 นะคะ คือประมาณ 2 เมตรนะคะ ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่านะคะทุกคน หรือว่า 3 เมตรสาก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขาจะเขียนว่า8คูณ6นะคะ8คูณ6หรือ8คูณ10อ๋อ8คูณ10มั้งคะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณกว้าง 2 ยาว 3 นะคะทุกคน เดี๋ยวสาจะพาทุกคนมาดูเมล็ดผักที่สาเพาะไว้นะคะ อากาศดีมาก โอ้โห ร้อนมากเลยค่ะทุกคน ปิดประตูไว้ค่ะ เดี๋ยวความร้อนมันจะออกไปข้างนอก <laughs> ร้อนมากๆเลยค่ะ บอกเลยเหมือนอยู่ในเตาอบเตาถ่าน อันนี้สะระแหน่ของสานะคะทุกคนสะระแหน่ไทยนะคะ จะบอกว่าเนี่ยสะระแหน่ไทยของสาแม่ส่งมาให้นะคะ ทุกคนแบบว่าแม่ถอนนะคะ ถอนมาเป็นเครือเลยค่ะ แล้วก็ส่งไปรษณีย์มาให้สานะคะ ด้วยความรักลูกนะคะ ทุกคนลูกอยากได้อะไรแม่ก็หาให้ส่งมาให้นะคะเพลี้ยอ่อนนะคะ ทุกคนเพลี้ยอ่อนเพลี้ยสีตัวเขียวๆเริ่มมาแล้วค่ะ อากาศอุ่น นี่ก็เป็นสะระแหน่นะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายไทยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เขาก็จะต้นใหญ่ต้นอวบนะคะ ทุกคนไม่เหมือนปลูกที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเราปลูกมันขึ้นอยู่ที่สภาพอากาศนะคะ อากาศเย็นก็เลยต้นใหญ่ อันนี้ก็เป็นผักอะไรคะทุกคนที่สาเพาะไว้สาลืมแล้วเนี่ย นึกชื่อก่อนนึกชื่อก่อนอ๋อผักกาดเขียวน้อยนะคะ ทุกคน <laughs> ผักกาดเขียวน้อยค่ะ นี่หรือผักกาดหิน หรือว่าผักกาดหินบ้านเฮาเด้อค่ะนี่กำลังงอกแล้วค่ะทุกคนนี่แดดมานะคะ อากาศอุ่น แต่ว่าอยู่ข้างในบ้านผักเนี่ย แดดมันไม่พอนะคะเขาก็จะยืดแบบนี้แหละค่ะทุกคนเนี่ยเขายืดหาแดดนะคะนี่ค่ะ ตัวสลักตัวหอยทากมากินนะคะทุกคน นี่ค่ะ มาดู <laughs> มาดูเมล็ดผักของสานะคะ นี่ สาเพาะเมล็ดไว้เพิ่มอีกแล้วนะคะ ในนี้เป็นถาดหลุมเล็กนะคะ สาก็จะเพาะพวกเมล็ดหอมนะคะทุกคน เมล็ดหอม หอมกินต้นกินใบนะคะ กินทั้งต้นนะคะ หอมกินทั้งต้น หอมสายพันธุ์ที่ไม่เป็นหัวนะคะ นี่ค่ะ สาก็เพาะเพิ่มไปนะคะทุกคน แล้วก็มีทั้งคะน้าทั้งผักโคราบี้นะคะ เพาะรวมกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะทุกคน ดูแดดมาแล้ว น้องก็เริ่มจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ดูค่ะ แดดออกอากาศร้อนมาก ข้างในบ้านผักของสาตอนนี้น่าจะเกิน 30 องศานะคะทุกคน ร้อนมากๆเลยค่ะ นี่ดูค่ะ เมล็ดถั่วฝักยาวสายพันธุ์ของไทยเรานะคะ น้องก็เริ่มจะโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ ดูค่ะ ดู ตอนกลางวันสาจะเปิดผ้ายางเปิดที่คลุมออกนะคะ ให้เขารับอากาศรับแสงค่ะ พอตกเย็นสาก็จะมาคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน ปลูกผักในเมืองหนาวนี่คือ ต้องอดทนนะคะทุกคน กว่าจะได้กินนะคะ สาจะครอบเอาฝาครอบแบบนี้นะคะทุกคน นี่เป็นฝาครอบนะคะ ฝาครอบสำหรับปลูกผักหน้าหนาวนะคะทุกคน เพาะในบ้านก็ได้ค่ะ ตอนกลางคืนสาจะเอาที่ครอบครอบไว้ชั้นหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกหรือผ้ายางคลุมอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน กันหนาวค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนมันจะหนาวมากๆเลยนะคะ ตอนกลางวันร้อน กลางคืนจะหนาวค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้สาซื้อมานานแล้วนะคะทุกคน มันจะมีเซตของมันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวของไทยของสา โอ้ย เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ตะมุตะมิ นี่ โอ้ย นี่นะคะทุกคน สามาคลุม bubble แบบนี้นะคะ สาเอา bubble ใส่นะคะทุกคน สาติด bubble ในบ้านผักนะคะ กันความหนาว กันความเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อว่ากลางคืนน่ะอากาศจะได้ไม่หนาวจนเกินไปนะคะ สาติด bubble ทั้งหลังเลยนะคะ ในบ้านผักรอบเลยนะคะทุกคนดู นี่ค่ะ อากาศหนาวต้องทำแบบนี้นะคะทุกคน ติดหมดเลย เดี๋ยวสาจะเอามาติดเพิ่มนะคะ เนี่ย ตรงนี้ยังไม่ได้ติด ยังติดไม่เสร็จเลย เมื่อวานมันค่ำก่อน เดี๋ยวจะมาติดเพิ่มนะคะ กันความหนาวค่ะ แต่หน้าร้อน หน้าร้อนก็ไม่ถอดออกนะคะทุกคน ขี้เกียจ <laughs> ก็เปิดหน้าต่างนะคะ หน้าร้อนก็เปิดหน้าต่างค่ะ นี่ค่ะ ข้างในตอนนี้ร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน น่าจะเกิน 35 ด้วยแหละ ร้อนมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเซตของเขาที่เพาะเมล็ดผักหน้าหนาวนะคะ ทุกคนเซตหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีฝาครอบนะคะ มีฝาครอบ ดูค่ะ ดูค่ะทุกคนละอองน้ำเพราะว่ามันร้อนนะคะ ในบ้านผักมันร้อนแล้วฝาครอบนะคะ มันก็เป็นอายน้ำขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยดู เนี่ยอายน้ำขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่า อายระเหยจากน้ำจากไอ้นี่นะคะนี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะนี่สาเพิ่งเพาะไปเมื่อวานนี้เองยังไม่งอกนะคะ เป็นเมล็ดแมงลักเมล็ดกะเพรานะคะนี่ค่ะ รวมกันอยู่ในนี้เลยนะคะ ใส่ในถาดหลุมเลยค่ะแล้วเวลานั้นเราก็มาแยกเอานะคะ ทุกคน สาเพาะแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าประหยัดเวลาค่ะทุกคน เอาเมล็ดโรยโรยโรยลงไปในถาด หลุมที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ มีทั้งแมงลักกะเพราโหระพานะคะ ทุกคน ที่สาเพาะนะคะ ผักไทยเนี่ยยังไงหน้าร้อนก็ต้องมีกินนะคะ ทุกคน <laughs> หน้าหนาวเนี่ยไม่มีกินก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราไม่ค่อยได้กินหน้าหนาว ไม่ค่อยได้กิน ผักพวกนี้นะคะ กินสดๆมันถึงอร่อยนะคะ ทุกคน สาก็ติดหมดเลยนะคะนี่ ติด bubble ติดบับเบิ้ลนั่น นี่นะคะ ติดเพิ่มความร้อนให้เพิ่มความอุ่นให้กับบ้านผักนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่เมล็ดถั่วก็เริ่มงอกแล้วนะคะ ทุกคน เขาอาจจะโตเร็วนะคะ โตให้เราเร็ว ถ้าเกิดว่าเราบ่มเมล็ดเพาะเมล็ดก่อนนะคะ บ่มเมล็ดให้เขางอกก่อนแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเมล็ดของเรางอกทุกเม็ดหรือเปล่า เม็ดไหนงอกเม็ดไหนเน่านะคะ ทุกคนทำแบบนี้นะคะ เราบ่มเมล็ดก่อนนะคะ ดูค่ะ อากาศร้อนๆน้องก็เริ่มโผล่แล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ถ้าปีไหนสาเพาะ พริกนะคะ สาก็จะเพาะในบ้านนะคะ ทุกคนเพราะว่าพริกเขาสุกช้าโตช้ากว่าจะสุกจะแดงเราต้องเพาะเมล็ด เพาะต้นกล้าเพาะเมล็ดตั้งแต่เดือนธันวานะคะ ทุกคน พริกถึงจะสุกทันนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนที่ต่างประเทศนะมีไม่กี่เดือนเองนะคะ ทุกคน 5-6 เดือน มันก็แล้วแต่นะคะ บางปีก็ร้อนมาก บางปีก็ร้อนน้อยค่ะ บางปีหน้าร้อนเนี่ยจะมีแต่ฝนนะคะ ทุกคนอากาศร้อนแทบจะไม่มีเลยค่ะ ความร้อน ดูค่ะ น้องถั่วฝักยาวก็เริ่มมาแล้ว อากาศร้อนเราก็ต้องมาเปิดนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผักมันจะสุก นี่ค่ะทุกคน ปลูกผักที่เมืองนอกต้องใส่ใจมากๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะก็เป็นเมล็ดผักที่สาเพาะไว้ทั้งหมดนะคะทุกคนนี่ค่ะ แล้ววันนี้สาก็จะมาเพาะเมล็ดเพิ่มนะคะ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะ ทุกคนเมล็ดดอกไม้ค่ะ ทั้งหมดเลยนี่ค่ะ เมล็ดดอกไม้ วันนี้สาก็จะมาเพาะนี่เพิ่มนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ สาจะมาเพาะถั่วลันเตานะคะ กับสาจะมาเพาะวันนี้สาจะเพาะเพิ่มนะคะ ทุกคนถั่วลันเตาคะน้าใบหยิกนะคะคะน้าของฝรั่งนะคะคะน้าใบหยิกค่ะ แล้วก็ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาเนี่ยคนต่างชาติเขาจะชอบนะคะ ทุกคน คนต่างชาติจะชอบถั่วลันเตานะคะ เอามาต้มนะคะ ฝักอ่อนฝักแก่นะคะ ต้มกินเมล็ดค่ะ ฝักอ่อนก็เอามาลวกมาต้มกินกับอาหารพวกประเภทอบนะคะ คนต่างประเทศเขาจะกินแบบนี้ค่ะ สาจะปลูกให้สามีกับลูกๆนะคะ ลูกๆไม่กินหรอกค่ะ แต่มีแต่ม้ากับสานั่นแหละค่ะที่กิน แล้วก็ปลูกบล็อกเกอรี่สีม่วงนะคะ ทุกคนบล็อกเกอรี่ดอกแบบนี้นะคะ จะไม่เป็นหัวนะคะ ทุกคนจะเป็นดอกเป็นช่อๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ปีนี้สาไม่ปลูกแตงกวาสายพันธุ์ของฝรั่งนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วสาปลูกแล้วกินไม่ทันค่ะทุกคน แล้วมาเขาก็ไม่ค่อยกินค่ะ ปีนี้สาเลือกปลูกแตงกวาไทยนะคะ เอาไว้ตำกินนิดหน่อยค่ะ สาต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคน สาขออนุญาตเพาะเมล็ดผักก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ